ก็ประกาศสวัสดีไปรุ่น Infestation เหมือนเคยเช่นเดิมวันนี้ก็จะ มาสอนโหลด Infestation กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน มา อย่างแรกเลยก็ หาเว็บไซต์ ของตัวเพจ พิมพ์ไป Infestation นะแล้วก็ เลื่อนลงมาหาลิงก์ นี่ลิงก์นี้ลิงก์นี้ดิ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Infestation นะ แล้วก็ คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ลงทะเบียนซะ แล้วกดไปที่ดาวน์โหลด มันจะมี3ตัวเลือกนะ ที่แนะนำดีที่ผมลงก็จะเป็นอันกลางนะ อันกลางนะ แบบโหลดเลย โหลดเสร็จแล้วจะได้เป็นไฟล์มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งที กด Open เปิด แล้วเราก็อันที่2เห็นไหม อันนี้เรากดกระบาดทิ้งไปนะ แล้วเราก็มากดอันที่2กดคลิกซ้ายอันที่2นะ แล้วก็มากด อันนี้ข้างล่าง แล้วก็รอแค่นี้ก็จะได้แล้ว แล้วก็เข้าเกมเลย แล้วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิม ก็ใส่รหัสที่เราล็อกอินไป แค่นี้ เราก็สามารถเล่นได้แล้ว เข้าไปดู ไม่ยากใช่ไหม น่าจะไม่ยากแหละ ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้แหละ ขอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม